สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Ilada Channel วันนี้ไอทุกพาไอจะพาทุกคนมา ปั่นจักรยานเล่นที่บางกระเจ้านะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า นี่ตอนนี้ก็เช่ารถจักรยานมาแล้วนะทุกคน ห้าสิบบาทนะคะ ทุกคนแล้วก็ทิ้งบัตรประชาชนไว้กับเขานะคะ ทุกคนแล้วเราก็เอาจักรยานมาได้เลย เส้นทางก็ค่อนข้างที่จะปั่นง่ายนะคนไม่น่าจะหลงนะทุกคนตอนแรกก่อนที่จะมานึกว่าจะแบบเออ มันจะแบบเยอะวุ่นวายจะหลงทางหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ไปกันเลยค่ะ ระหว่างทางก็จะมีคนมาบอกทางอยู่เรื่อยๆนะทุกคนมันรู้จักกัน <laughs> ก็เลยจอดงงหลายรอบมาก ทุกคนไม่น่าจะหลงนะทุกคน
ทุกคนมันน่าจะหลง
แต่ก็จะมีคนมาบอกทางเรื่อยๆนะทุกคน ถ้าเขาเห็นว่าเรางงหรือกลางแผนที่อะไรอย่างเงี้ย เรามาถึงแล้วเหรอ เรามาถึงแล้วเหรอ มาถึงจนได้ มันใช่ใช่ไหม ที่ที่เราจะมามันใช่ใช่ไหม แต่ตอนเที่ยงจ้า ตรงนี้สวยมากเลยทุกคน วันนี้วันธรรมดานะ คนเลยไม่มี ก็เลยจะมีแค่เรา ขอจัดหน้ามาก่อน ไม่มีคนเลยทุกคน วันนี้มันเป็นวันธรรมดานี่แหละ มันก็เลยมีแค่เรา ดูดิ สวยมาก บ่ายสาม สี่โมง ห้าโมง เนี้ย ทุกคนกำลังดี อันนี้แนะนำ คือตอนที่ไอมามันเป็นประมาณ ช่วงประมาณบ่ายสอง บ่ายบ่ายบ่ายสอง ทุกคนมีปลาตัวเล็ก ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่าเดี๋ยว เนี่ยเห็นไหม จะมีน้องเฝ้าอยู่ตัวหนึ่ง ตรงนี้ จักรยานคู่ใจของเราจอดไว้ ไม่มี ดี อาหารปลาไม่หายนะ เราจะไปหอดูนกกันทุกคน ทางโน้น ไปค่ะ ลม ลมเย็นจังเลยพี่จ๋าหน้ามาจะปลิว ว้าว ลมเย็นจังเลยพี่จ๋า มันก็แอบเงียบนะทุกคน มันก็เปลี่ยว เพราะวันที่เรามามันเป็นวัน ธรรมดา ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ มันก็เปลี่ยวอยู่ทุกคน มีแต่เรา ทำไมมีแต่เราอะทุกคน เราจะลองขึ้นไปนะทุกคน ถึงว่ามันมีแต่เราก็ตาม จอดน้องจักรยานก่อน เดินมาถึงชั้นสามแล้วทุกคน แค่แอบหอบอยู่ แต่มันสวยอยู่นะ เดี๋ยวไปดู ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลากันนะทุกคน นี่ ยี่สิบบาทเราซื้อมา เราเอาไปให้น้องกันดีกว่า ทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ไอกำลัง เดินซื้อของนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ไอด้วยนะคะ ถ้ามีคำติชมอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างกันได้เลยนะคะทุกคน วันนี้ทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ